อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว RoV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเอเดอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ตัวละครที่ top form ที่สุดในตอนนี้นะครับผมสำหรับ Tachi นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งป่าหรือ offlane ผมว่ายังไงก็โหดนะโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มกันไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากต้นเกมก็ ยับยับครับผมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะฟาร์มอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้มีดอเรียนะก็จะเล่นง่ายหน่อย ใจเย็นนะน้องหนู กูโดนแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยกระตุกอะไรอะกระตุกจิตกระชากใจกระตุกจิตกระชากโอ้โหไม่ติด ชิบหายละ ต้อง ulti เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวตายโอเค ตายอยู่ดีว่ะโอ้โหแลดเวล4พอดีเลยนะฮะ โดนไถเหี้ยตังหมดตูดแล้วน้องฮัลโหล ก็ส่วนตัวผมไม่ได้เล่น Tachi เก่งเลยนะแต่แบบว่าตอนนี้เราจับมากับดอเรียนะครับซึ่งผมให้น้องผมกดดอเรียมานะ คือถ้าเรา combo กับดอเรียต้นเกมเราจะเล่นได้เลยเว้ย ถ้าฝั่งตรงข้ามมันบ้าบวกนะเราก็โถมยัดสบายได้เลยนะ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับ Tachi นี่เป็นตัวละครที่ชนะพวก carry ขาตายนะ ตอนนี้เจอเทลนาร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเทลมันจะได้เล่นไหมนะผมจะโถมยัดหน้าเทลอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ผมก็เพิ่งหัดเล่น Tachi เหมือนกันนะเพิ่งซื้อมาเลยนะครับตัวละครนี่น่าจะเป็นเกมที่3ที่4เอง แต่ว่าก็ดูคนอื่นเขาเล่นมาเยอะนะครับก็พอซึมซับเข้ามาในหัวบ้างนะว่าเล่นประมาณไหน โอเค ก็หลักๆเลยสำหรับ Tachi เนี่ยตั้งแต่ patch ปัจจุบัน patch ก่อนๆนู่นนะครับคือตัวมันถ้าจะเก่งคือต้องมีดาบแดงเท่านั้นนะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะไอพวกตัวละคร true damage ทุกตัว ถ้ามีดาบแดงคือมันจะเก่งมากเว้ยแต่ถ้ามันไม่มีดาบแดงมันก็จะไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ดาบแดงนะ เฟนลิวทูธของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้ผมก็เล่นสาย full damage เลยนะครับโซลิเวอร์นะตอนนี้ จัดไปฟาร์มไปก่อนไม่มีอะไรมากครับ มาดิผมไหวนะ ผมไหวนะเฮ้ย ผมมาจ้ากลับบ้านอะ มาจ้าอ๋อโอเคเข้าใจอยู่เลือดน้อย มาแต่ผมไม่ติ่มไง มาจ้ามันแพ้ไบรอนได้ไงวะ งงว่ะ ผมว่ามันโอกาสแพ้มันก็มีแหละ แต่มึงจะไปโดนไบรอนดักเนี่ยนะ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามา จัดเลนบนซะหน่อยนะครับ จริงๆมีดาบแดงอันเดียวอะดาบแดงหมายถึงว่าโซลิเวอร์นะครับ ก็สามารถสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ rune นี่ผมก็ใช้ตาม top เซิร์ฟเลยนะครับ มา เล่นได้ปะ มีล้างไหม มาดิ บึมนะ โอ้โห ไม่โดนเทล น่าจะโดนสักทีนะ จะได้เล่นต่อ แต่ก็ยัดได้อยู่นะครับ เอาโจ๊กจะตายอะอะไรอะ โอ้โห โดนไปทีเดียว เดี๋ยวโจ๊กมันโดนอะไรวะ เฮ้ย <laughs> โจ๊กมันจะตายอะ ถอยเลยแลดมา <coughs> ก็เดี๋ยวฟาร์มไปก่อนดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้ค่อนข้างจะตึงด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามก็เล่นค่อนข้าง safe อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มั่วนะ ถ้ามั่วก็คือเราไหวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าแบบเขาไม่มั่วเราต้องอย่างเชิงหน่อยฮะ เราก็รอ late ไปแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปรีบเล่นเท่าไหร่นะ ตอนนี้น่าจะได้เกมตึงนะสำหรับคลิปนี้ เล่นได้ปะ เอาดิ เอาดิ ผมเอาให้นะ ปาดไปทีนึงดิ โหเทลฟิกเฮียเพื่อน ปาโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหไม่โดนอะไรเลย ไม่เอาอะไรแล้วกูโอเคไอ้นี่รุ่นเดี่ยวโรนัลโดโอเคครับเทลแตก เฮ้ยผมว่า skill 2 Tachi นี่ไม่ควรใช้มั่วๆนะอันนี้ผมไม่ใช่ main นะผมไม่รู้ว่าเดาถูกหรือเปล่า คือ skill 2ของ Tachi อะครับ ควรจะเก็บไว้ให้มันมีเวลาเราเข้า fight นะ เวลาเราพุ่งเวลาเราปาดเนี่ย เผื่อศัตรูมันโยกไปซ้ายไปขวาเราจะได้พุ่งไปซ้ายไปขวาได้นะครับซึ่งเราจะได้ตามศัตรูได้นะไม่งั้นเหมือนเมื่อกี้เห็นไหม มันจะหลบทุก skill ของผมได้หมดเลย ผมปาดนี่แทบไม่โดนเลยนะเนี่ยที่เล่นมาเนี่ย โดนไป 2-3 รอบเองมั้ง skill 1ปาดอะตอนเก็บ stack ได้อะ ต้องค่อยๆเล่นนะครับต้องพยายามเก็บ skill 2นะเก็บไว้สัก stack หนึ่งก็ยังดีนะครับ ผมว่า โอเคเดี๋ยวเราตี object นะ ตัวเราก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะตี object สบายมากเลยนะครับสบายเลยนะ โบ๊ะมาดิ โอ้โห มันใบ้ผมว่า จังหวะมันใบ้แล้วมันใบ้ punish ด้วยไง โคตรเกลียดเลยพวกตัวใบ้ๆเนี่ย ป้อมบนเราโดนดันนะครับตอนนี้ มาจ้าเรายังอยู่ล่างอยู่นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีคนไปกันเดี๋ยวให้โจ๊กเกอร์ไปกันแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ผมว่าตัวเดียวที่ผมจะล้วงได้น่าจะเป็นเทลอะ ก็พยายามล้วงเทลแล้วกันนะครับเทลน่าจะกำลังเดินมานะเห็นอยู่บนอยู่เมื่อกี้แบบ มาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่า ป้อมล่างเฮ้ย โอ้ผมท้อว่ะเฮ้ยเมงมิ มาดิครับมาดิครับน้องเฮ้ย อุ้ย โอ้โห สกอร์ 3-5 นะครับตอนนี้แม่งอย่างกับ rank Supreme นี่ฮะเล่นอย่างตึงกันเลยนะครับตอนนี้อย่างเชิงกันไปอย่างเชิงกันมานะ โอเค ใจเย็นด้วย ไบรอนอยู่นี่หรือเปล่า ฮะเอาไม่อยู่ ขอได้ไหมตอนเนี้ยโอ้โหสมัยอีก อันติยัดหน้าแม่งนี่รออะไรครับโอเค รอดไป ที่ dark ดีกว่ามั้งผมว่า มา dark ดีกว่า โอ้โหตอนนี้ตึงจัดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าดีนะ ตึงๆอย่างนี้ถือว่าดีนะครับคือทีมเราก็ไม่ได้เสียเปรียบทีมเขาก็ไม่ได้เสียเปรียบนะ ซึ่งแล้วเราเล่นรอดาบแดงอะยังไงเราก็มีโอกาสได้เล่นมากกว่าในช่วง late นะผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับที่แน่ๆคือเทลเขาไม่ได้ตีแน่นอนนะ ขอแล้วกันตัวนี้อ่ะไอ้น้องเฮ้ยเล่นได้ปะ มาดิ ไบรอนว่าไงโอ้โหดูดิ ปาดไม่โดนปาดช้าไปนิดนึงนะฮะ โอเค อีก500กว่าบาทเว้ย600-700เว้ยจะได้ละ600ดาบแดงผมจะมาแล้วผมจะกลายเป็นก๊อตแล้วนะทุกคน บอกเลย ก๊อตจริงนะครับมีดาบแดงก็คือก๊อตจริงอันนี้แล้วแต่คนนะครับบางคนจะขึ้นพวกดาบอึดก่อนนะเฮ้ย มาดิได้ปะ สวยเพื่อน ถอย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 โอ้โหตายกันหมดชิบหายละ ชิบหายแล้ว มาดิ ขอปาดทีดิ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราพุ่งก่อนปาดอ่ะมันจะบาดไม่โดนนะมันจะไม่ถึงนะ ผมก็ลืมนะเพราะผมไม่ได้เมนไงคือไม่ได้เล่นบ่อยๆอ่ะแม่งลืมนะครับรู้แหละว่าต้องทำอะไรแต่แม่งลืมไง โอเคเดี๋ยวค่อยๆฝึกกันไปนะครับ ก็เอ้ยมาแล้วดาบก๊อตของผมโอเคก็ผมคุยถึงเรื่องไหนวะ สำหรับไอเทมนะครับ Diminisher นะ คือดาบอึดอะ เราจะเล่นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ส่วนตัวผมมองว่าขึ้นดาบแดงมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องฝืนสังขารในการฟาร์มนะ เพราะว่าถ้าเราออก Diminisher ใช่ไหมมันอึดจริงอะมันมีไอเทมมี damage มีอึด พึ่งพาทีมจริงอะแต่ว่าบางตาแบบ solo rank หรือแบบ rank ไม่สูงมากมันพึ่งพาทีมไม่ค่อยได้นะครับ เราต้องเน้นพึ่งพาตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นดาบแดงก่อนนะครับแต่ถ้า ทีมคุณสามารถ เล่นกับคุณได้ทำเกมได้คุณก็ขึ้น Diminisher มาค้ำให้เพื่อนก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวมองแบบนี้นะ จัดไปครับตอนนี้ผมได้ดาบแดงแล้วต่อไปจะขึ้นเป็นDiminisher นะครับดาบอึดต่อ มาอุ้ย พลาดจัด ขอทีนึงนี่ครับต้องประมาณนี้เห็นไหม โอเครู้ทิกแล้วรู้ทิกแล้วเดี๋ยวผมสับอีกทีนึงผมว่าน่าจะตายนะครึ่งหลอดอะ มาตาย พุ่งปึ๊บนี่ไงแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม skill 2ต้องเล่นแบบนี้นะ โอเคเรียนรู้ไปพร้อมกันน้องๆหนูๆ Let's go ครับ Let's go in now Legend Peace นะครับผมเฮ้ยเวอร์ กูติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย <laughs> แต่ร้องไม่เหมือนนะ <laughs> เฮ้ยนี่เมงูมิมันห้าวเกินไปเปล่าอ้าวตายโดน stun ได้นะรู้หรือเปล่าน้อง เอ็งรู้หรือเปล่าน้อง โอเค โหโคตรตึงอ่ะแม่งอย่างกับแรงสู้อ่ะคอน10 ดาวอ่ะเล่นอย่างกับซูโอ้โห ตึงเกิน แต่ถือว่ามันดีไงสำหรับตัวละครเราเลย ถ้าทีมไม่มึนก็สบายนะครับ รอ late อย่างเดียวนะตอนนี้ก็ไหวทุกตัวแล้วเนี่ยผมเล่นได้แล้วผมจะยัดอย่างเดียวแล้ว มาครับ skill 1พุ่งปึ๊บนี่ครับประมาณนี้เลย นี่ trick ใหม่ไม่ใหม่หรอก กูไม่รู้ <laughs> โอเค เอ้ยต้องยิงบ้านละ คุณต้องยิงบ้านแล้วโจ๊กเกอร์เฮ้ย คุณต้องยิงบ้านแล้วเฮ้ยโอ้โหเมงไม่มาชิบหายละโอ้ย แหมแล้วจะเรียกเพนก็ไม่ได้นะต้องเรียกเมงูมิด้วยนะเรียกตาม skin นะครับผมโอเคใครจะเล่นก็เล่นแต่กูกลับบ้านก่อนละไปรีก่อนนะครับทุกคนไม่ไหววะ โอ้โหมันได้ dark ว่ะ กูท้อเลย เฮ้ยเทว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 มาไอตัวขาตายเนี่ยของโปรด ของโปรดอุ้ยเหลืออีกทีนะน้อง เหลืออีกทีนะ ปาดหน้าไปดิครับผมนี่ครับปาดหน้าไป จะไปแจ้งตำรวจก็ไปนะครับผมปาดหน้าไปทีนึงนะ <laughs> เก็บ stack ก่อนครับ ทีมก็นัวอีกแล้วครับจังหวะนี้ผมมาเลนกลางวีปาดโป๊ะไม่โดนเชี่ย ตายอยู่ดีเฟลิทูเฮ้ยรู้จักเฟลิทูโอ้โห ดูดิเนี่ยแค่ปาด skill 2ก็พอนะ เนี่ยครับพลังของเฟลิทูนะคือมันแบบ มันโหดนะครับ แต่ตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกแหละบางทีทีมเราแม่งตามเราไม่ทันเว้ย เราเล่นทาชิใช่ไหมเราโดด2 stack นี่คือถึงแบบ ป้อม2เขาแล้วนะ เข้าใจปะโดดป้อม1ไปป้อม2อะแต่ทีมเรามันยังไม่สามารถตามเราทันได้นะครับอันนี้เราก็โทษทีมไม่ได้นะถ้าเราเข้าเร็วไปเราก็จะ เป็นลักษณะอย่างที่ผมบอกนี่แหละทีมเราจะตามเราไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเคียวต่อไปแล้วกันนะครับเผื่อแบบว่าทีสุดท้ายอย่างน้อยได้ปาดสักทีหนึ่งแล้วแบบแรกสักตัว2ตัวก็ฟิลมาลอดน่าจะคุ้มอยู่นะ มา dark จะเกิดนะครับ39 วินะ ใจเย็นๆเลยเพื่อนฝูง ฝั่งเขาหายหมดเลยนะเพนหายนะครับ แต่เพนอยู่ล่างนะเพนโผล่แล้วนะครับ ไบรอนโผล่บน มาดิ ขอปาทักทีเหรอวะโบ๊ะนี่ ครับ skill 2ใช้ประมาณนี้นะ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ <laughs> ผมอยากมีทริควิธีการเก็บ stack โหดๆว่ะ อยากแบบเก็บเก่งๆนะถ้าเก็บเก่งๆคือโหดเลย Tachi อะ แล้วมันแก้ตัวแบบเกาะเยอะด้วยอะ carry ขาตายตัวเกาะเยอะเนี่ยแม่งแบบสู้ Tachi ไม่ไหวแน่นะครับ โดนหรือเปล่าเอ้ย มาดิกูที่ไหนโอ้โหเทลซอยฟรีเหรอซอยฟรีเหรอ ไม่รอดอยู่ดีนะฟิกเกอร์แม่ง มาดีแรกไป โอเคกูซื้อเคียวมากูได้ใช้เลยไอ้เคีย ยังไม่ทันทำอะไรโอเคแต่อย่างน้อยก็ป่าเขาตาย carry เขาตายนะครับเขาก็ตี object ไม่ได้นะ ถือว่าสวยอยู่นะครับถึงจะไม่สวยก็ตาม <laughs> มา ดาร์กดิดูดิ ไปดูมัน ปาดหน้าไปเดี๋ยวเราเก็บ stack กับ dark เอานะครับ เฮ้ยเทลมั่ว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  มั่วนิ่มเหรอ มั่วนิ่มเหรอน้องขาตายแล้วยังจะเดินห้าวมาดิต่อได้ มาดิครับโอ้โหว่าจะ support เขาก่อนนะ แม่งพุ่งหนีโอเคอย่างนี้เราได้ dark ดิรออะไรอะ เฮ้ยอย่างนี้ได้ dark ดิมาจ้ามาจ้ามึงใจเย็นๆเลย รู้ต้นเกมมึงโดนกดมึงก็ใจเย็นๆหน่อยเพื่อน <laughs> โดนต้นเกมก็แค้นนะมันธรรมดาผมรู้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนะครับ โอเค ว่าผมน่าจะได้นะ โอเคสวย เล่นได้ปะ เล่นได้ปะเล่นได้ปะมีดีอันตีนี่ มา ยัดดิ บึ้ม ตายหมด ปุ๊บหายสอง มาดิ2 ต่อ 5 2 ต่อ 4ตายหมดโอเคสวย เชี่ยอะไรเนี่ย จบแล้วเหรอ โอเคครับผมก็ประมาณนี้โอ้โหผมว่าจริงๆมันควรจะเล่นได้ง่ายกว่านี้นะแต่ผมไม่ให้เมน Tachi เท่าไหร่นะครับ ก็เลยดูแบบไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่แล้วตอนนี้ค่อนข้างตึงด้วยนะก็เลยแบบอย่างเชิงกันนิดนึงคือผมกดมากับดอเรียไงถ้าผมเข้ากับดอเรีย2คนอะ แต่ทีมไม่ตามผมมันก็ตายฟรีไปแจกเหมือนไปแจกเขามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ พยายามอะไรเนี่ย อะไร YB บูเนี่ยคืออะไรเนี่ยโอ้โห แหม่มันช่างดีจริงๆอะนะ บูบูอะไรเนี่ยบูบูเนี่ย <laughs> อะไรกูพูดถึงอะไรเนี่ยลืมละโอเคก็ เราเล่น Tachi กับดอเรียนะครับคือทางที่ดีคือก็ฟาร์มให้มันได้ดาบแดงอ่ะมันจะคุ้มที่สุดนะ ถ้าเราไม่ได้เป็นตำแหน่ง offlane อะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่าป่ามันคือ damage หลักเว้ย damage หลักรองจาก carry mage อะไรเงี้ย มันควรจะมี damage อะนะครับถ้าเรามี damage เราก็เล่นง่ายนะอย่างที่ผมเล่นเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tachi นะ combo นรกนะครับผมกับดอเรียนะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะผมว่าไต่ rank ค่อนข้างดีเลย เนี่ยพอมีดาบแดงปุ๊บจริงๆไม่ต้องมี buff ก็ได้นะถ้าทีมเข้ามาพร้อมๆกันก็คือโถมฝั่งตรงข้ามคือยับแน่นะครับ มีเกาะก็ไม่นับนะครับเพราะว่าเราปราบ true damage ใช่ไหมล่ะ ค่อนข้างจะโหดนะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับผมโอเคผมก็แนะนำได้เท่าที่รู้นะแต่จริงๆผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากไปละบายน้อยหนู